สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะคะ วันนี้มาพบกับใครเอ่ย ดาวร้ายเสียงสะกิดใจ แม่แม่ทั้งหลายนะคะ เป็นได้หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวร้ายพระเอกนักร้องหมอลำ ลำเรื่องต่อกรอาจารย์นะคะ เป็นได้ทุกอย่างสำหรับพระเอกท็อปธนาชัยนะ ดาวร้ายอีกบทบาทหนึ่งของเธอสุดใจนะคะ สุดยอดจริงๆ สุดใจขี้เมานะคะ วันนี้วันนี้น้องท็อปธนาชัยก็จะมาร้องเพลง แก่งเลิงจานสังหารใจนะคะ มาฟังการร้องการลำของดาวร้ายเสียงสะกิดใจแม่ได้เลยนะจ๊ะว่าเป็นยังไงจ้า